สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและเรื่องราวที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือแสนยานุภาพทางทะเลของกองทัพเรือญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าณเวลาปัจจุบันนี้ความร้อนแรงในทะเลจีนใต้นั้นถือได้ว่ามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นมากๆนะครับและหนึ่งในตัวแปรสำคัญนะครับนั่นก็คือกองทัพเรือของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นนั่นเองครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าแสนยานุภาพทางทะเลของพวกเขานั้นมีมากมายขนาดไหนนะครับและเรือรบที่สำคัญของญี่ปุ่นแต่ละลำนะครับจะมีประสิทธิภาพเป็นเช่นไรขอเชิญทุกท่านนะครับติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะขอพูดถึงเรือพิฆาตของกองทัพเรือญี่ปุ่นกันก่อนนะครับซึ่งแอดมินคิดว่ากองทัพเรือญี่ปุ่นนั้นพวกเขามีเรือพิฆาตเป็นจำนวนมากและเรือพิฆาตของญี่ปุ่นนั้นล้วนน่าสนใจเพราะว่าแต่ละลำนั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและมีอาวุธที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นนะครับพวกเขามีเรือพิฆาตมากถึง36 ลำเลยทีเดียวซึ่งวันนี้นะครับแอดมินก็จะขอพูดถึงเรือพิฆาตที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นนะครับซึ่งมันก็คือเรือพิฆาตชั้นอาตาโก้นั่นเองครับโดยเรือชั้นนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ลำนั่นเองครับเรือชั้นอาตาโก้เป็นเรือพิฆาตขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นโดยมีระวางขับน้ำ 10,000 ตันที่มีความสามารถในการทำสงครามต่อต้านอากาศยานที่แข็งแกร่งจะว่าไปแล้วมันก็คือเรือพิฆาตชั้นอเลนเบิร์กในเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นนั่นเองครับถ้ามองในแง่ของเรื่องขนาดแล้วเรือชั้นอาตาโก้นั้นเกือบจะใหญ่เท่ากับเรือลาดตระเวนชั้นไทคอนเดโรกาแต่ว่าเรือรบของญี่ปุ่นนั้นได้มีการปรับปรุงบางอย่างเพื่อลดส่วนตัดของเรดาร์ทำให้พวกมันมีความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบเพิ่มมากขึ้นครับ เรือรบชั้นอาตาโก้มีระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับโลกด้วยระบบเอจิสที่ผสมผสานเทคโนโลยีของญี่ปุ่นและอเมริกาเข้าด้วยกันรวมไปถึงระบบอาวุธเรดาร์และระบบควบคุมการยิงประสิทธิภาพสูงเข้าไว้ในระบบเดียวจึงทำให้เรือรบรุ่นนี้ของญี่ปุ่นมีความสามารถในการรบทั้ง3มิติเป็นที่น่าเกรงขามยิ่งนักครับ สำหรับเรือรบชั้นนี้นะครับคุณผู้ชมพวกมันมีความสามารถในการคุ้มกันกองเรือนะครับจากเครื่องบินของฝ่ายศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าพวกมันนั้นนะครับมีท่อยิงแบบ VLS นะครับ MK41 นะครับจำนวนมากถึง 96 เซลล์โดยมี 64 เซลล์นะครับอยู่ทางด้านหน้าและ 32 เซลล์นะครับบริเวณท้ายเรือนั่นเองสิ่งเหล่านี้นะครับพวกมันอัดแน่นไปด้วยขีปนาวุธนะครับต่อต้านอากาศยานแบบ SM2 นะครับนอกจากนี้ยังติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านขีปนาวุธแบบ SM3 และมีขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำแบบ RUM 139 s l o g อีกด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายว่าเรือรบชั้นนี้ของญี่ปุ่นนะครับไม่สามารถติดตั้งขีปนาวุธโทมาฮอคได้เนื่องจากรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเองนั่นแหละครับแต่อย่างไรนะครับพวกเขาก็มีขีปนาวุธแบบ Type 90 นะครับสำหรับต่อต้านเรือรบผิวน้ำโดยขีปนาวุธชนิดนี้นะครับมีระยะยิงที่ 150 กิโลเมตรและสามารถบรรทุกหัวรบได้ 225 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับและสำหรับแท่นยิงขีปนาวุธที่ใช้ยิงขีปนาวุธแบบ Type 90 นะครับเรือรุ่นนี้ก็ติดตั้งมาทั้งหมดนะครับ8ท่อยิงด้วยกันเรียกได้ว่าหมัดเด็ดของญี่ปุ่นนั้นมีไม่น้อยหน้าเรือรบชาติใดเลยก็ว่าได้ครับส่วนปืนใหญ่หัวเรือนะครับก็จะเป็นแบบ Mark 45 ของสหรัฐอเมริกาขนาด 127 มิลลิเมตรรูปทรง stealth นั่นเองครับโดยปืนชนิดนี้นะครับญี่ปุ่นนั้นได้ผลิตเองภายใต้สิทธิบัตรของสหรัฐอเมริกาครับซึ่งพวกเขานั้นก็ได้ทำการขยายลำกล้องปืนนะครับจาก 54 caliber เป็น 62 caliber นะครับปืนชนิดนี้มีระยะยิงสูงสุดที่ 38 กิโลเมตรปืนใหญ่หัวเรือนี้นะครับสามารถโจมตีเรือรบของศัตรูเป้าหมายทางอากาศและเป้าหมายทางบกได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับและนอกจากนี้นะครับสำหรับระบบป้องกันตัวระยะประชิดนั้นพวกเขาติดตั้งแท่นยิงนะครับแบบฟาลังขนาด 20 มิลลิเมตร2แท่นยิงติดตั้งบริเวณด้านหัวเรือและท้ายเรือนะครับซึ่งถือได้ว่าแท่นยิงแบบฟาลังนั้นมีประสิทธิภาพในการป้องกันเรือรบในระยะประชิดเป็นที่น่าเชื่อถือได้ครับและสำหรับภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำนะครับคุณผู้ชมพวกเขาติดตั้งแท่นยิงนะครับตอร์ปิโดจำนวน2แท่นซึ่งแต่ละแท่นนะครับจะมีท่อยิงตอร์ปิโดจำนวน3ท่อนั่นเองครับซึ่งตอร์ปิโดที่ใช้งานนั้นก็จะเป็นแบบ Mark 46 โหมด 5 นะครับหรือว่าเป็นตอร์ปิโดแบบ Type 73 ของญี่ปุ่นเองก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับนอกจากนี้นะครับเรือรบชั้นอาตาโก้นั้นก็มีลานจอดนะครับเฮลิคอปเตอร์และโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์แบบ SS-60K นะครับจำนวน1ลำพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและการซ่อมบำรุงแบบครบครันอีกด้วยครับ สำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรือรบชั้น Atago นะครับ พวกมันมีระบบขับเคลื่อนแบบรวมครับ ซึ่งเป็นระบบแก๊สไฟฟ้า และระบบก๊าซขั้นสูงนั่นเองครับ โดยมีเครื่องยนต์กังหันก๊าซแบบ Harima General Electric LM 2500-30 จำนวน 4 เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งทั้ง 4 เครื่องยนต์นี้ให้กำลังรวมนะครับ 100,000 แรงม้าเลยทีเดียว ส่วนระบบขับเคลื่อนด้วยแก๊สและไฟฟ้านะครับซึ่งระบบนี้เป็นระบบแบบไฮบริด พวกเขาจะใช้มันนะครับ ก็ต่อเมื่อทำการปฏิบัติการนะครับ ภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำนั่นเองครับ เพราะว่าเมื่อใช้ระบบนี้แล้ว การขับเคลื่อนต่างๆของเรือรบนะครับ ก็จะเงียบลง ทำให้การเคลื่อนที่นะครับ เข้าหาเรือดำน้ำนั้น เสียงเนี่ยเรียกได้ว่ามันเงียบลง แล้วก็จะทำให้ได้เปรียบมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นการเดินทางปกตินะครับ พวกเขาก็จะใช้ระบบแบบกังหันก๊าซเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็จะทำให้สามารถทำความเร็วนะครับได้สูงถึง 30 นอต หรือว่า 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ เรือรบชั้นนี้นะครับ ปฏิบัติการโดยลูกเรือจำนวนราวๆ 300 นายครับ รวมไปถึงลูกเรือของอากาศยาน โดยเรือชั้นนี้นะครับสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการของกองเรือได้อีกด้วยครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมในปีพ.ศ. 2558 นะครับ ญี่ปุ่นนั้นเขาก็ได้สร้างเรือรบชั้น Atago ขึ้นมาอีก 2 ลำครับ ซึ่งก็ได้เปลี่ยนชื่อนะครับว่าเป็นมายาคาร์นั่นเองครับโดยเรือรบรุ่นนี้นะครับ พวกเขานั้นได้เพิ่มขนาดขึ้นมานิดนึงนะครับ จาก 10,000 ตันเป็น 10,500 ตันนั่นเองครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเรือนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นและสามารถรองรับนะครับอาวุธใหม่ๆ และเรือพิฆาตเหล่านี้นะครับยังได้รับการปรับปรุงนะครับระบบเอจิสเพื่อการต่อต้านนะครับขีปนาวุธอีกด้วย ซึ่งเรือพิฆาตชั้นมายาคานะครับพวกเขายังใช้ขีปนาวุธแบบ SM3 และ SM6 รุ่นล่าสุดอีกด้วยครับ ซึ่งขีปนาวุธแบบ SM6 นะครับเป็นขีปนาวุธอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินรบและขีปนาวุธร่อน นอกจากนี้ยังสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยกลาง และยังสามารถใช้เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำได้อีกด้วยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าขีปนาวุธแบบ SM6 นั้นทำได้หลายอย่างจริงๆเลยนะครับ นอกจากนี้เรือพิฆาตชั้นมายาคาร์นั้น พวกเขาจะบรรทุกขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแบบไทป์ 17 รุ่นล่าสุดที่ญี่ปุ่นผลิตเองอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าญี่ปุ่นนั้นสามารถผลิตเรือรบของตนเอง และขีปนาวุธของตนเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นจุดได้เปรียบสำคัญอีกอย่างหนึ่งของกองทัพเรือญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับแอดมินก็มีคำถามอยากจะถามทุกท่านนะครับว่าถ้าหากว่ากองทัพเรือญี่ปุ่นกับกองทัพเรือจีนงัดกันนะครับคุณผู้ชมคิดว่าเรือรบของฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบครับอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะครับซึ่งจากสถานการณ์ล่าสุดนั้นจีนและรัสเซียพวกเขาก็ได้นำเรือรบนะครับกว่า10ลำเดินทางผ่านช่องแคบญี่ปุ่นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอีกด้วยครับโอ้โหเรียกได้ว่าสถานการณ์ทางทะเลในทะเลจีนใต้นั้นร้อนแรงสุดๆเลยนะครับในขณะนี้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ